สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องปุ้ซาวด์สตูดิโอนะครับ วันนี้เราจะมี power amp มา แนะนำกันนะครับ มารีวิวนะครับ รุ่นนี้จะเป็นนะครับ ยี่ห้อ คราฟออดิโอ นะครับ รุ่น พี วี เก้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นกลางนะครับ รุ่นกลางๆ เพราะว่าจะมี พี วี ห้า พี วี เจ็ด พี วี เก้า แล้วก็ พี วี สิบสาม จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ รุ่นอื่นเราจะไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาพูดถึงรุ่นตรงหน้าของเรานะครับ ก็คือรุ่น พี วี เก้าจุดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้จะเป็น เอ่อ power amp รุ่นนี้ครับ จะเป็น power amp Class H นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับ เราจะมาดูไส้ในกันนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูไส้ในด้วย อ่า หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่นะครับ ดู เต็มฝ่ามือนะครับ คาปาสิบสองลูกนะครับ กำลังวัตต์ของเขาก็อยู่อยู่ที่เอ่อแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับ ส่วนสองโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะโหลดได้ถึงสองโอห์มเลยนะครับ ก็คือข้างละสี่ดอกนะครับ สามารถขับลำโพงได้ข้างละสี่ดอก แต่ ถ้ามาพูดถึงกำลังวัตต์ของเขานั่นก็ มันยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังไม่ สามารถขับลำโพงสิบแปดนิ้วได้ข้างละสี่ดอกแบบอิ่มๆนะครับ ถ้าพูดถ้าพูดถึงว่ามันขับได้หรือเปล่านะครับ มันขับได้นะครับ เพราะว่าสเปคของเขามันโหลดที่สองโอห์มได้นะครับ แต่มันจะอิ่มไหม ก็อยู่ที่กำลังวัตต์ของ power amp แต่ละตัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ขับข้างละสี่นะครับ เพราะว่ามันจะไม่อิ่มนะครับ เพราะว่ากำลังวัตต์มันอยู่ที่ ข้างละเก้าร้อย เก้าพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ มันยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ มันยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็น่าจะได้นะครับ รุ่น พี วี สิบสาม นะครับ ถ้าข้างละสี่ดอกก็น่าจะได้นะครับ อ่าแล้วก็ มาดูข้างในแบบคร่าวๆกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ หม้อแปลงเทอรอยนะนะครับ อ่า ดูด้านหน้าเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าของเขา ไฟสวยนะครับ ไฟตัวนี้ ซึ่งเป็น power amp ที่ผมนะครับ ที่ทางแอดนะครับ เคยอยากได้มาก่อนนะครับ แต่ ติดที่น้ำหนักนะครับ มันตัวใหญ่ไปนะครับ มันหนักไปนะครับ ซึ่งผมเคยซื้อ power amp หน้าคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นของค่ายของเอ่อ Pro Eurotech นะครับ จะเป็นหน้าคล้ายกันแบบนี้เลยนะครับ แต่ จะเป็นคนละยี่ห้อนะ จะเป็นคนละค่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันครับ หนักมากครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่สามสิบกิโลขึ้นไปนะครับ เอ่อ ประมาณนี้ครับผม คือ power amp รุ่นนี้จะไม่มีขั้วแดงดำนะครับ จะเป็น speakon เลยนะครับ ฟิวก็อยู่ข้างหลังนะครับฟิว อ่า โทษทีนะครับจะสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้ครับ หาไม้ไม่เจอนะครับ ไม้จับโทรศัพท์นะครับ ก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ Power Amp รุ่นนี้นะครับ จะเป็น Power Amp เอ่อที่ ออกมาได้น่าจะนานพอสมควรแล้วครับ น่าจะเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นิยมใช้ ทั่วไปนะครับ ก็เห็นในท้องตลาดเห็น หลายๆค่ายก็ใช้อยู่นะครับ ส่วนมากถ้าเป็น พี วี เก้า ขึ้นไป เก้า กับ สิบสาม นะครับ ส่วนมากเขาก็จะไปดันเบสกันนะครับ แต่ถ้าเป็น พี วี ห้า หรือ เจ็ด เขาก็จะมาขับเสียงกลางกันนะครับ ถ้าเป็นพูดถึงคาร์ดเฮดนะครับ เสียงกลางเขาก็ใช้ได้นะครับ เสียงกลางเขาก็ใสนะครับ ใช้ได้นะครับ อ่ามาพูดถึงตัวนี้ก็สามารถ ขับตัว ลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ ได้ข้างละ สองดอกแบบอิ่มๆนะครับ อิ่มเลยนะครับ แต่ ถ้ากำลังวัตต์ที่สูงๆหน่อยก็อาจจะไม่อิ่มนะครับ เพราะว่า กำลังวัตต์เขาก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นดอก ทำนะครับ หรือดอกรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นดอกรุ่นนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ข้างละสองแบบอิ่มๆเลยนะครับ ถ้าเป็นดอกรุ่นนี้เพราะว่ากำลังวัตต์เขาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคครับผม วันนี้ก็จะพามาชมประมาณนี้นะ ถ้าท่านไหนครับสนใจครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องปุ้ซาวด์สตูดิโอด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ผมคิดว่ามือหนึ่งนี่หายากแล้วนะครับ น่าจะเป็นมือสองนะครับตอนนี้ มือสองก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าเป็นมือสองนะครับ ครับโอเคครับ สำหรับ สำหรับวันนี้ก็มีไว้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องปุ้ซาวด์สตูดิโอหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ